มาแล้วนะเจอร้านก๋วยเตี๋ยวไก่หน้าซอย ก๋วยไก่หน้าซอยบุฟเฟ่ นะ ก็ ย้ายซอยแล้ว
วันนี้น้องหยุดค่ะ
สวัสดีครับย้ายซอยแล้วซอยเรื่อยๆหน้าซอยซอยไหนฮะเนี่ย
ค่ะย้ายซอยแล้วค่ะพี่ หน้าซอยนี่ค่ะหน้าซอยนี่เอง
ซอยป้ายนี้เลยนะ
เนี่ยหน้าซอย
หน้าซอยป้ายนี้
หน้าซอยนี้เลย
<laughs> ซอยนี้เลย
หน้าซอยเหมือนกัน
หิวมากเลย เออโหแม่ค้าซอยยิกๆเลย <laughs> ซอยยิกๆเลยซอยมา
ของพี่ใส่ถุงหรือว่าใส่ชามคะใส่ชาม พี่อยู่ โต๊ะละสองอ่ะได้อยู่
โอ้โหมาดู ดูแม่ค้าซอยมาละ
ตอนนี้เขาเก่ง
อ่ะ เอาไปซอยใน TikTok ได้ไหมครับเนี่ย <laughs> ซอยหิวมากเลย
ตักได้เลยนะ
บะหมี่แห้ง กี่ก้อนดี
ก้อนดี
คนมาทานนี่เยอะสุดกี่ก้อนครับ
ห้าก้อนค่ะ
5 ก้อนงั้นนะผมเอา7แล้วกัน
ได้ค่ะ
สุดยอด
วันก่อนกิน4 ก้อนไม่อิ่ม
ไม่อิ่ม้
โอ ย
สุดยอด
ทดลองแล้วลวกสุกๆแฉะๆนิดนึงนะฮะ7 ก้อน โอ้
อาจจะยังไม่เปื่อยดีนะคะพอดีรอบแรกทัวร์ลงจักรยานมาสองชุด
อืม
มาร้องแต่8:30
พี่เอากลับบ้านหรือว่าเอาทานนี่นะคะ
ทานนี่จ้ะ กลับบ้านเดี๋ยวหาว่าเอาไปทิ้ง เดี๋ยว
ต้องกินให้ดูใช่ไหม
ต้องกินให้ดูว่า
ต้องกินให้เด็กมัน
นี่เดี๋ยว
7
ดู
หนูให้พี่เขารีวิวด้วยได้ไหม
แต่พี่อยากเดี๋ยวถ่ายรูปพี่ด้วยเนาะ
7 ก้อน
รีวิวที่ร้าน
ว่าจะกิน8นะอาทิตย์หนึ่งมี7 วันก็7
ฝากรีวิวภาพลงไปในเพจด้วยได้ไหมคะ
ก้อน ได้นั่งกิน7 ก้อน
นานๆจะเจอ
7 ก้อนน่าจะหมดอ่ะ4 ก้อนไม่อิ่ม8 ก้อนนะ
พี่ดูตัวเล็กเนาะดูไม่น่าจะแบบ
กินเยอะ
เออจริง คนที่แม่มาหล่อ เท่านี้นะ
เหมือนแม่ค้าตัวเล็กดูไม่น่าบึ้ม
ลูกค้าขาลูกค้า ใช่รถลูกค้าหรือเปล่าคะ ถอยหลังที่ไม่ใช่ขาวแดงอะค่ะได้ค่ะ
เออ
ไปถอยหลังไปนิดนึงเดี๋ยวสั่ง อันนี้ขายแบบบุฟเฟ่ต์หรือไง
บุฟเฟ่ค่ะ50 บาทค่ะ
อ๋อหัวละ50 บาท
ค่ะสามารถตักเองได้ทุกอย่างเลยค่ะ
อ๋อสั่งแล้วตักเองแล้วไปนั่งกินเอง
ใช่ค่ะใช่
โอเคนะ
นี่ก่อนนะ
เออเออ
พี่มาก่อนผมอะ
คุณมาก่อนผมเอาไปเถอะ
เออ ผมก็ไม่ได้ดูพี่
ไม่เป็นไร
ผมไม่รีบ ร่วงเยอะ
เออ เออให้ตักเอง น่องไก่ไม่มีนะ
น่องไก่จะมีเป็นวันธรรมดาค่ะ
โอ้บุฟเฟ่50 บาทผมกินไก่2 ตัวได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
ห่อกับใส่ถุงกลับบ้านก็ได้
เออ
นี่นะ
เออ
ให้กันหนึ่ง
ค่ะ ห้าใช่ไหมเจมห้า ห้าใช่ไหม ห้าใช่ไหม
บุฟเฟ่ต์มันไม่มีน่องไก่ อืม
เนื้อเนาะ
นะ
น้ำใช่ไหมคะ
แห้งแห้งครับแห้ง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 
ใส่ซีอิ๊วดำไหม
แล้วแต่ครับสายเยอะๆด้วยครับแม่ค้าสายหน่อยครับสายหน่อยสายหน่อยสายหน่อย
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
โอ้ย ซีอิ๊วสูงไปมันจะหกอะย่อหน่อยย่อหน่อยย่อซีอิ๊วย่อ
ยอดยอด
อันนี้ชามเท่าไหร่เนี่ย
เฮ้ยถ่าย
50 บาทค่
50 บาทค่ะ
ทำไมมันเยอะเนี่ย
ะ ลูกค้าสั่งได้เลยค่ะ อยากเอากี่ก้อน
ถ่าย
อันนี้กี่ก้อนนะเนี่ย
ค่ะสั่งได้เลย 7ค่ะ
7เหรอ
ตามที่สั่งเลยนี่7 ก้อน
โอ้ย 7 ก้อน เอา7 วันไม่ได้มากินก็ต้อง7 ก้อน
หนูไปถ่ายลงเพจปะ
หนูไปถ่ายด้วย
7 ก้อน 7 10 นาทีจะหมดไหมเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยโอ้ยไม่ใส่เนื้อไก่
เออไม่ใส่หนังไก่ก่อนให้พี่เขาใส่ก่อน
ได้สวยๆใส่เนื้อไก่ใส่
ใส่
จะให้พี่
พี่ให้คนนี้มาใส่ให้คนนี้มาใส่
เนื้อไก่ด้วยใส่ เอา
พี่สั่งได้เลยค่ะ
เอา
ใส่
เส้นหมี่
เอาพี่ไม่ใส่เองเหรอคะ
ใส่เลยฮะใส่ให้ผมหน่อย
ใส่อะไรบ้างคะ
ใส่ด้วย
ใส่แต่เนื้อฮะชอบเนื้อชอบเนื้อ
เนื้อ อันนี้ไหมคะ
ไม่เอาฮะไม่เอา
อันนี้เนื้อไก่เหมือนกัน
ไม่มันเคยกินแล้วมัน
เอาบะหมี่อะครับบะหมี่แห้ง
ไม่โดน
งั้น
จานหนึ่ง
ข้าวกี่ก้อนคะ7
เอาไม่ต้องเยอะครับสองก้อนก็พอ
2ไหมใส่
พอแล้วฮะพอแล้ว เกรงใจแม่ค้าเหลือไว้ให้คนอื่นกินบ้าง
เหลือไว้ทำไม หนูขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ได้ครับได้ครับ7 ก้อน
ใส่ชามหรือว่าใส่ถุงคะ
ขอบเลิฟไปหน่อย
ใส่ถุง
ใส่ชามนะ
ขอบชามเลิฟไปหน่อยอ่ะเพื่อน
ก็กระดาษทิชชู่
ใช้ทิชชู่เช็ดได้ไหมคะ
ได้ครับแล้วแต่ครับจะใช้อะไรก็ได้ครับ ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้ว
ไม่เกรงใจเขาไง
อันนี้บะหมี่ไก่บะหมี่ปูที่เยาวราชเนี่ย
ใส่ชาม
บะหมี่ปู
<laughs> เหมือนบะหมี่ปูเลยเนี่ย
น่าทานมากเลยอ่ะ
ใส่ซีอิ๊วไหมคะ
ใช่ครับน่าทานมากครับร้านนี้น่าทานนะ
หมายถึงบะหมี่หรือว่าอะไรคะ
<laughs> นะ น่าทานไหมนะ แม่ค้านะ
ขอไอ้ผักลวกหน่อยได้ไหมครับ มะระลวก
ได้ค่ะได้
<laughs> อ๋อ น่าทานน่าทานมากเลย
หัวฟูเลย
ขอพูดเลย
อ่าแล้วขอถ่ายกับ พี่ถือพอหน่อยหนูถ่ายให้ ไม่เยอะนะ